สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมและนักศึกษาทุกท่านกลับมาพบกับรายการรอบรู้กับมสธ รายการที่นำเสนอข้อมูลข่าวสารสาระดีๆ มาฝากท่านผู้ชมเป็นประจำทุกสัปดาห์นะคะสำหรับวันนี้ค่ะเรื่องราวที่เราจะมาพูดคุยกัน ก็เป็นงานวิจัยชิ้นหนึ่งที่มีชื่อว่าธรรมาภิบาลในการบริหารงานป่าไม้ของนายตรีกกกำแหง อดีตอธิบดีกรมป่าไม้ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจและมีความสำคัญมากๆนะคะสำหรับนักศึกษาหรือท่านผู้ชมท่านใดที่มีความสนใจในด้านนี้ไม่ควรพลาดเลยค่ะ และวิทยากรในวันนี้ท่านก็เป็นอาจารย์ประจำสาขาวิชาเกษตรศาสตร์และสหกรณ์ ท่านก็คือรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ดุสิตเวชกิจค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้เราก็จะมาพูดคุยในเรื่องของงานวิจัยที่อาจารย์ได้ทำนะคะ
ครับ
ค่ะก่อนอื่นอยากทราบถึงความเป็นมาค่ะ ว่ามีความเป็นมายังไงบ้างที่ได้ทำงานวิจัยชิ้นนี้ค่ะ
คือเรื่องนี้นะครับผมเองเนี่ย สมัยที่เรียนคณะวนศาสตร์นะเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเนี่ย
ค่ะ
เคยอ่านประวัติ อดีตอธิบดีท่านหนึ่งคือท่านตรีเนี่ย ก็พบว่าท่านเสียชีวิตเมื่อปีสองพันห้าร้อยสิบหกนะโดยการท่านเป็นมะเร็งที่ ที่หลอดคอนะ
ค่ะ
อ่านแล้วเนี่ยก็ทึ่งว่าคนที่เขียนถึงท่านเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยก็จะเอ่ยถึงความซื่อสัตย์ของท่านมาตลอดเลยอันนี้ผมก็ประทับใจเบื้องต้นซึ่งไม่เคยรู้จักท่านเลย
ค่ะ
ผมจบการศึกษาที่คณะวนศาสตร์ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ผมเริ่มรับราชการกรมป่าไม้นะอยู่กรมป่าไม้อยู่เก้าปีจนถึงปีสองพันห้าร้อยสามสิบสามเนี่ย
ค่ะ
ช่วงนั้นก็ได้ พบว่า ข้อมูลของท่านอธิบดีตรีเนี่ยค่อนข้างเป็นคนตรงนะทุกคนพูดตรงเหมือนกันเลย ก็ก็มีความประทับใจเพราะว่าเราก็ชอบลักษณะงานอย่างนี้อยู่นะ พบกับอดีต ผู้ใต้บังคับบัญชาของอธิบดีตรีเนี่ยคือท่านธานีภมรนิยมเนี่ย
ค่ะ
เป็นผู้บังคับบัญชาของผมเนี่ยท่านก็เล่าประวัติให้ฟังว่าท่านเป็นมือปราบของป่าไม้ต่างๆพวกนี้ ผมก็สนใจนะ ทีนี้พอมาเป็นอาจารย์ที่ที่มสธเนี่ยมารับผิดชอบหลักสูตรทางด้านป่าไม้ นักศึกษาเนี่ยมักจะถามว่า ป่าไม้เราเนี่ยมีใครไหมที่คนที่ได้รับการยอมรับนะเพราะเพราะภาพพจน์ป่าไม้มักจะเป็นไปทางลบเยอะ
ค่ะ มีทางแบบไม่ดีคนมองที่ไม่ดีค่ะ
ฮะทางลบ ฮะ นะฮะ ผมก็คิดว่าเอออธิบดีเนี่ยท่านเป็นตัวอย่างที่ดี ก็เลยเอ่ออยากจะ ศึกษาประวัติท่านแล้วก็ทำเป็นงานวิจัยแล้วก็เอาผลงานตัวนี้มาสอนนักศึกษา
ค่ะ
นะตรงนั้นนะก็เลยทำให้สนใจ แล้วก็ขอทุนจากมหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยก็ให้การสนับสนุนมามาทำ
ค่ะ
นะอันนี้ก็เป็นที่มาที่ไปนะ
ค่ะ
ก็ใช้เวลาเตรียมการอยู่นานเหมือนกันนะเพราะว่า ผมเริ่ม เขียน proposal ศึกษาข้อมูลเบื้องต้นเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ทำ proposal เสร็จปี
อืม
สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มหาวิทยาลัยก็ให้ทำ
ค่ะ
แล้วก็ใช้เวลาอยู่ปีกว่าๆก็ก็สำเร็จ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะ โดยการศึกษาครั้งนี้ผมมีวัตถุประสงค์สำคัญอยู่สามข้อ
ค่ะ
ประการแรกคือผมต้องการจะศึกษาประวัติชีวิตส่วนตัว แล้วก็ชีวิตการทำงานของท่านอธิบดีตรี วัตถุประสงค์ข้อที่สองเนี่ยผมต้องการจะ ศึกษาเกี่ยวกับคุณลักษณะทางด้านของชีวิตการทำงานชีวิตทางสังคม แล้วก็ชีวิตส่วนตัวของท่านอธิบดีตรีเนี่ย ที่สอดคล้องกับหลักธรรมาภิบาล
ค่ะ
ที่สำนักงานคณะกรรมการ พัฒนาระบบราชการหรือเราที่เรียกย่อๆว่ากพรเนี่ยกำหนดไว้
ค่ะ
เพราะว่าจะได้เอามาประยุกต์ใช้กับทางข้าราชการปัจจุบันได้นะ แล้วข้อที่สามเนี่ย ผมต้องการจะทำสื่อวิดีทัศน์เพื่อที่จะ นำมาสอนนักศึกษา แล้วก็เผยแพร่ชื่อเสียงของท่านอธิบดีตรีด้วยครับอันนี้เป็นวัตถุประสงค์หลักสามข้อครับ
ค่ะ ก็มีแรงบันดาลใจความเป็นมาที่ มามาสร้างเป็นงานวิจัยนี้เลยนะคะ
ครับครับ
ค่ะก่อนอยากให้อาจารย์ช่วยเล่าถึงประวัติสักเล็กน้อยไหมคะของท่านอธิบดีว่ามีความ เป็นมายังไงแล้วก็ท่านประวัติท่านเป็นยังไงบ้างค่ะ
ครับในการศึกษาข้อมูลเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย ผม ใช้การรวบรวมข้อมูลที่ค่อนข้างจะยุ่งยากนิดหนึ่งเพราะว่าท่านเสียชีวิตไปตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสิบหกเนี่ยก็สี่สิบกว่าปีแล้วนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะนานมาก
นานมากเลย ผมก็เลยใช้วิธีการ รวบรวมข้อมูลจากสองแหล่งข้อมูล แหล่งแรกก็คือจากเอกสาร
ค่ะ
เอกสารหนังสือผมไปค้นตั้งแต่ที่ หอสมุดแห่งชาติเลยนะที่คณะวรรณศาสตร์ที่
ค่ะ
หอสมุดห้องสมุดของกรมป่าไม้หรือที่มสธเราเนี่ยก็มีบางส่วนนะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องป่าไม้
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย ผมติดต่อไปทางบ้านอธิบดีตรีเนี่ยปรากฏว่าเขายังรวบรวมบันทึกส่วนตัวของท่านไว้บางส่วนอยู่ยังมีเก็บอยู่ตรงนี้ผมก็ใช้มา
ค่ะ
มาเป็นส่วนหนึ่งของของการนำมาวิเคราะห์
ค่ะ
ทีนี้ข้อมูลอีกอีกส่วนหนึ่งเนี่ยที่ที่ได้มา มากๆเลยก็คือผมใช้วิธีการไปสัมภาษณ์คน ที่รู้เรื่องของท่านอธิบดีตรีเนี่ย ก็ตอนแรกตั้งใจว่าจะรวบรวมสักยี่สิบคน
ค่ะ
เพราะว่าคิดว่ายี่สิบคนเนี่ยข้อมูลคงนิ่งแล้ว ปรากฏว่าพอสัมภาษณ์จริงๆแล้ว ต้องใช้ถึงสี่สิบสามคนถึงข้อมูล
สี่สิบสามคนในการ
สี่สิบสามคน
สัมภาษณ์ในแต่ละคนเลยใช่ไหมคะ
ครับ ก็ไปสัมภาษณ์ทั้งทั้งต่างจังหวัดแล้วก็ในกรุงเทพนะต่างจังหวัดก็มีตั้งแต่แพร่มั่งลำปางมั่งที่
ค่ะ
ขอนแก่นที่อุบลราชธานีที่เมืองกาญที่นครสวรรค์อะไรพวกนี้
ค่ะ
ไปไปเก็บมาหมดเลย
คือส่วนใหญ่เป็นผู้ที่อยู่เอ่อเอ่อดูรู้จักกับท่านอธิบดี
แบ่งได้เป็นสามกลุ่มนะฮะ
ค่ะ
กลุ่มแรกเนี่ยก็คือกลุ่มพวกญาติญาติของท่านอธิบดีตรีเนี่ยก็มีภรรยาของท่านแล้วก็บุตรของท่านสองคนนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีหลานท่านนะซึ่ง เคยใกล้ชิดกับท่านเนี่ยเป็นหมอด้วยนะตอนนี้เสียชีวิตไปแล้วพอผมสัมภาษณ์เสร็จท่านก็เสียชีวิตเลยนะอายุเก้าสิบกว่า
อืมเก้าสิบกว่าอ๋อ
ฮะแต่ความจำยังดี
ค่ะ
อันนี้จะเป็นกลุ่มที่หนึ่งกลุ่มที่สองเนี่ยก็จะเป็นอดีตผู้ใต้บังคับบัญชาหรือผู้ร่วมงานกับท่านอธิบดีตรี กลุ่มนี้ก็จะเป็นพวกข้าราชการกรมป่าไม้
ค่ะ
ซึ่งต่อมาภายหลังเนี่ยก็เติบโตในตำแหน่งบางคนก็ ก็ใหญ่โตนะเป็นอธิบดีก็มีเช่นท่านผ่องเล่งอี้อย่างเงี้ยนะหรือว่าเป็นรองอธิบดีนะ ท่าน เป็นผู้อำนวยการกองอะไรต่างๆก็มีเยอะที่สำคัญก็คือท่านธานีภมรนิยมนะซึ่งเคยเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของท่านโดยตรง
ค่ะ
กลุ่มที่สามเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่ แม้จะไม่ได้ทำงานกับท่านแต่ว่าก็รู้เบื้องต้นหรือว่าได้รู้จักส่วนตัวก็คือ คนที่อยู่ในวงการป่าไม้หรือเป็นพวกที่พ่อค้าก็มีนะมีคนหนึ่งซึ่งผมได้ไปสัมภาษณ์ได้นะ
ค่ะ
อันนี้ก็มีอย่างเช่นท่านศาสตราจารย์ดรสนิทอักษรแก้ว ท่านศาสตราจารย์ดรนิพนธ์ตั้งธรรมอะไรพวกนี้ซึ่งก็เป็นผู้มีชื่อเสียงในวงการป่าไม้
ค่ะ
พอผมวิเคราะห์เสร็จนะ วิเคราะห์ได้ข้อมูลเนี่ยก็พบว่า ประวัติส่วนตัวของท่านเนี่ยท่านเกิดที่ ฝั่งธนนี่เองนะ
ค่ะ
ตอนนั้นเขาเรียกจังหวัดธน ธนบุรี
ธนบุรี
ยังคุณยังคงไม่ไม่เกิดไม่ทัน
ยังไม่เกินค่ะ
<laughs> ท่านเกิดเมื่อปี สองพันสี่ร้อยหกสิบนะ
อืม
บิดาท่านเนี่ยเป็นคนจีนครับเป็นคนที่อพยพมาจากเมืองจีนเลยมาแต่งงานกับคนไทยฮะ
ค่ะ คนไทย
มีพี่อยู่หกคน
อืม
ท่านเป็นคนที่เจ็ดนะ
ค่ะ
ด้วยความที่ท่านท่านเองเนี่ย ฐานะค่อนข้างจะยากจนพ่อแม่เนี่ยทำสวนผลไม้
ค่ะ
แล้วก็ทำไอ้พวกโต๊ะซีเมนต์เก้าอี้ซีเมนต์ขายด้วยเป็นอาชีพเสริม ท่านเองเนี่ยต้องทำงานหนักตั้งแต่เด็กเลยนะก็ช่วยพ่อแม่มาตลอด
ค่ะ
แต่ว่าพ่อแม่ของท่านเนี่ยมีวิสัยทัศน์กว้างไกลท่านส่งพยายามส่งให้ลูกเนี่ยได้เรียนต่อโดยเฉพาะผู้ชายนะผู้หญิงไม่ได้เรียนสมัยนั้น
ค่ะ
นะ
เป็นเพราะว่าเป็นสังคมจีนด้วยหรือเปล่า
ใช่ครับนะ
ก็เลยผู้หญิงก็เลยไม่ได้เรียนต่อ
ไม่ได้เรียนแต่ท่านเป็นลูกผู้ชายท่านได้เรียน
ค่ะ
แล้วก็ท่านก็เรียนมาตามลำดับนะท่านมุมานะมาก จนสุดท้ายเนี่ยท่านมาเรียนระดับอนุปริญญาที่โรงเรียนป่าไม้แพร่ที่จังหวัดแพร่
ค่ะ
ปีนั้นกรมป่าไม้เปิดเป็นปีแรกเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า
โอ้โฮ
เปิดเป็นปีแรกที่มีการสอนทางด้านป่าไม้ในประเทศไทยนะ
ค่ะ
ท่านเข้าเอ่อเรียนได้ จริงๆเนี่ยเขารับเพียงแค่ ยี่สิบห้าคนนะเอาข้าราชการกรมป่าไม้มาสิบเจ็ดคนแล้วก็คนภายนอกแปดคนท่านสอบได้เป็นคนที่หนึ่งเลยลำดับหนึ่ง
อืม เก่งมาก
ท่านเก่งนะ
ค่ะ
แล้วก็ท่านก็ศึกษา ที่นั่นนะก็ต้องอดทนมากเพราะว่าเรียนป่าไม้ใหม่ๆเนี่ยโอ้โหเขาค่อนข้างจะเข้มงวดนะต้องต้องอยู่ในป่าต้องฝึกงานสารพัด
ค่ะ
แล้วท่านก็สำเร็จการศึกษาเมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด แล้วก็สุดท้ายเนี่ยท่าน ได้มาแต่งงานแล้วก็มีลูกสองคนนะ
ค่ะ
ส่วนในชีวิตของการทำงานของท่านนะครับ ท่านเองเนี่ยในขณะที่ ได้เรียนที่โรงเรียนป่าไม้แพร่เนี่ย ทางกรมป่าไม้บรรจุให้เป็นข้าราชการชั้นวิสามัญเลยสมัยนั้น
ค่ะ
ได้เงินเดือนยี่สิบบาทนะ
ยี่สิบบาท
<laughs> ยี่สิบบาทครับ
ในยุคสมัยนั้นก็ถือว่าเยอะไหมคะ
ถือว่าเยอะฮะเพราะว่า
เยอะนะคะ
ก็ถ้าเทียบแล้วเนี่ย เขาเหมือนกับว่าให้เรียนเนี่ยเขามีค่าจ้างให้เรียนวันละห้าสิบสตางค์ ในขณะที่คนงานที่จังหวัดแพร่เนี่ยมีค่าจ้างแค่วันละสิบสองสตางค์
ค่ะ
เพราะนั้นก็ค่อนข้างจะสูง
อืมก็ถือว่าเยอะค่ะ
ฮะเพราะนั้นคนก็เลยต้องการที่จะเรียนโรงเรียนป่าไม้แพร่เยอะ พอท่านจบทำงานนะท่านก็เริ่มทำงานส่วนใหญ่ท่านก็วนเวียนอยู่ทางภาคเหนือนั่นนะฮะเพราะว่าป่าไม้ของเราทางภาคเหนือค่อนข้างจะมีเยอะโดยเฉพาะยิ่งเรื่องไม้สักนะครับ
ค่ะ
ท่านก็วนเวียนย้ายไปตามลำดับสุดท้ายตำแหน่งใหญ่ๆของท่านเนี่ยท่านมาเป็นป่าไม้เขต พิษณุโลกป่าไม้เขตลำปางแล้วก็สุดท้ายย้ายมาอยู่ที่ป่าไม้เขตนครสวรรค์
ค่ะ
ที่นครสวรรค์เนี่ยท่านได้ควบสองตำแหน่งเลยท่านเป็นป่าไม้เขตซึ่งคุมใหญ่มากเลยแล้วก็อีกงานเขาเรียกเป็นนายด่าน นายด่านปากน้ำโพ
ค่ะ
นายด่านสมัยนั้นเนี่ยค่อนข้างจะ มีบทบาทมากเพราะว่า ประเทศไทยเราเนี่ยมีการทำไม้แล้วก็ต้องส่งขายต่างประเทศใช่ไหมเอามาที่กรุงเทพเพราะฉะนั้นไม้เนี่ยเขาจะล่องมาตามแม่น้ำนะปิงวังยมน่านแล้วมารวมกันที่
ค่ะ อื ม มารวมกัน
ที่ปากน้ำโพที่นครสวรรค์
ค่ะ
ซึ่งต้องการคนที่เป็นคนที่มีฝีมือมากหรือมีผลงานการการทำงานที่ดีเนี่ยเขาจะให้ไปทำงานที่นั่น ก็ท่านทิบดีเนี่ยท่านได้เป็นป่าไม้เขต
ค่ะ
แล้วขณะที่เป็นเนี่ยผลงานท่านท่านค่อนข้างจะเด่นชัดนะฮะ สุดท้ายเนี่ยกรมป่าไม้ได้แต่งตั้งให้ท่านเนี่ยขึ้นมาเป็นรองอธิบดีเลย
ค่ะ
โดยที่เป็นคนแรกมั้งที่ไม่ไม่เคยผ่านการเป็นผู้อำนวย ผู้อำนวยการในในกรม
ค่ะ คืออยู่ คือแต่งตั้งขึ้นมาเลย
ครับมาเป็น
อืม
รองอธิบดีก่อน
ค่ะ
ตอนนั้นก็ปีศูนย์ศูนย์ห้าท่านมาเป็นรองอธิบดีนะแล้วท่านมาเป็นรองอธิบดีอยู่นานถึงเก้าปี
ค่ะ
จนปีสองพันห้าร้อยสิบสี่เนี่ยท่านได้เป็นอธิบดีแต่ก็เป็นได้แค่ประมาณเกือบเกือบสองปีท่านก็
อืม
เป็นมะเร็งที่ที่หลอดคอแล้วก็เสียชีวิต
ค่ะ
ฮะ
อืม
จริงๆท่านเนี่ยเป็นมะเร็งตั้งแต่เป็นรองอธิบดีแล้วล่ะเพียงแต่ว่า ทางกรมป่าไม้เนี่ยยอมรับในฝีมือของท่านแล้วก็ก็แต่งตั้งท่านเป็นอธิบดีนะฮะ
ค่ะ รู้สึกว่าท่านนี่มีความสามารถแล้วก็เป็นที่ แบบต้องการของกรมเลยนะคะ
ครับ
ค่ะ แล้วอย่าง การทำงานที่ผ่านมาของท่านเนี่ย มีหลักธรรมาภิบาลอะไรบ้างคะที่สำคัญสำคัญอยากให้อาจารย์ช่วยแยกแยะออกมาให้ฟังหน่อยค่ะ
จริงๆหลักธรรมาภิบาลของสำนักงานกพลเนี่ยกำหนดไว้อยู่สิบหลักการย่อยนะ
ค่ะ
ซึ่งท่านมีครบทุกด้าน แต่ว่าด้านที่โดดเด่นมากๆนะของท่านเนี่ย ผมไปสัมภาษณ์สี่สิบสามคนหรือว่าจากเอกสารต่างๆที่คนเขียนถึงท่านเนี่ยนะ
ค่ะ
จะชัดเจนเลยว่าท่านเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์สุจริต นะ ทุกคนพูดตรงเหมือนกันหมด ทีนี้จะซื่อสัตย์ยังไงผมก็เจาะข้อมูลต่อว่า ในคนที่บอกซื่อสัตย์ซื่อสัตย์อย่างไร ข้อมูลที่ได้จากพ่อค้าไม้เนี่ยซึ่งมีอยู่คนหนึ่งที่ผมไปสัมภาษณ์ได้จะเอามากกว่านั้นไม่มีตายหมดแล้วนะตายไปหมดเลยเพราะว่า
ค่ะ <chuckles> เพราะว่ารู้นานแล้ว
นานแล้วท่านจะสัมผัสกับพ่อค้าไม้แถวลำปางแถว นครสวรรค์มาก
ค่ะ
ที่กำแพงเพชรอะไรแถวเนี้ย มีอยู่ท่านหนึ่งไปผมไปสัมภาษณ์เนี่ย ผมขับรถไปเลย พ่อค้าไม้พูดคำแรกเลยบอกว่าท่านเป็นคนซื่อซื่อเหมือนไม้บรรทัด จะเอาเงินเอาทองไปให้ที่นอกเหนือจากเรื่องราชการเนี่ยไม่รับเด็ดขาด
ไม่รับเด็ดขาด
ไม่รับเลย นะ แล้วแต่ว่าท่านเนี่ยยินดีช่วยเหลืองานของพ่อค้านะว่าจะมีอะไรปรึกษาหารือได้ท่านท่านให้คำแนะนำภรรยาท่านเนี่ยเล่าให้ผมฟังว่า
ค่ะ
มีพ่อค้าไม้เนี่ยเอาเงินมาให้สมัยนั้นนะฮะ
ค่ะ
เงินเป็นแสนๆเลยเอามาเอามาเหมือนกับเอามาฝากไว้พอท่านอธิบดีท่านมาเปิดเจอเข้าเนี่ยโหท่านไปหาตัวแล้วเอาไปคืนหมดนะ
อืม ไม่รับ ไม่ยอมรับค่ะ
ไม่รับเลยนะ เงินสมัยนั้นเงินเป็นแสนนะสมัยนี้ไม่รู้เป็นกี่ล้านนะท่านไม่เอาเลย
เยอะมาก
นะ แม้แต่ของขวัญของฝากอะไรต่างๆเนี่ยใครจะมาให้ท่านเนี่ยพวกพ่อค้าท่านปฏิเสธหมดไม่ให้มารับ
ค่ะ
บางทีพ่อค้าแอบมาให้ท่านโดยที่ท่านไม่อยู่บ้านเนี่ย ท่านกลับมาถึงเนี่ยท่านให้เอาคนขับรถเนี่ยเอาไปแจกไปถวายพระหมด
คือไม่ ไม่เก็บไว้เป็นของตัวเองเด็ดขาด
ไม่เอาอย่างมากก็เอาไว้ถ้ากระเช้าเดียวใช้เพื่อในในครอบครัวในทางพอ พอใช้แค่นั้นเองนะท่านท่านจะไม่รับ
ขอให้ใช้ค่ะ
หรือผู้ใต้บังคับบัญชาเนี่ยเอาของไปให้ท่านเนี่ยท่านก็บอกท่านไม่ต้องการ
ค่ะ
นะเพราะว่าท่านมีเงินเดือนแล้วท่านบอกไม่ไม่ต้อง เพราะนั้นจะไม่เหมือนสมัยนี้ซึ่งอธิบดีจะมีข่าวว่าไปรีดไถลูกน้องบ้างอะไรบ้างเนี่ยแต่สมัยท่านไม่มีไม่มีเลยครับ
ไม่มี ค่ะ
อันนี้เป็นข้อที่โดดเด่นของท่านมากๆเลย ข้ออีกข้อหนึ่งพันธมิบาลที่ผมคิดว่าสำคัญมากๆสำหรับท่านอธิบดีตรีคือว่าการที่ท่านมีหลักนิติธรรมนะเป็นท่านเป็นคนที่ใช้หลักการในการทำงานแล้วก็ยึดหลักตามนั้นเลย
ค่ะ
ระเบียบของทางราชการว่าไงเนี่ยท่านจะดำเนินการตามนั้น
ค่ะ
ผมเองหาข้อมูลเชิงลึกที่น่าสนใจจริงๆมีหลายเรื่องนะเรื่องที่น่าสนใจมากๆเนี่ย ตอนที่ท่านอยู่ปากน้ำโพนครสวรรค์เนี่ย ท่านจับไม้ได้นะเพราะว่า มีพ่อค้าไม้เนี่ยเอาไม้มานะท่านไปจับปรากฏว่า พ่อค้านั้นออบอกว่าพระนั้นจ้างให้เอามา
ค่ะ
แต่ท่านก็ต้องจับเพราะว่าถึงแม้เป็นพระใครก็แล้วแต่ท่านจับหมดทหารทหารท่านจับหมด
ผิดกฎหมายนี่ไม่ ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้นะ ท่านก็ใช้วิธีนี้ท่านจับแล้วก็ท่านก็ส่งให้กับ ทางหลวงยึดไปแล้วสุดท้ายเนี่ยท่านก็ไป รวบรวมเงินจากสมัครพรรคพวกมาไปประมูลไม้นั้นถวายพระต่อไป
ถวายพระอืม
ฮะ
ค่ะ
แล้วก็อีกบันทึกหนึ่งซึ่งชัดเจนผมไปอ่านจากที่ท่านท่านเขียนเอาไว้ สมัยที่ท่านไปตรวจไม้ที่เมืองกาญเนี่ยท่านก็พบพระเนี่ยขนไม้ไผ่มาซึ่งก็ผิดกฎหมายอีก
ค่ะ
ท่านบอกว่าจะปล่อยก็ได้เพราะว่าคนไม่ว่าอะไรหรอกแต่ท่านบอกว่าไม่ได้มันผิดกฎหมาย เพราะฉะนั้นท่านก็จ่ายเงินส่วนตัวของท่านเนี่ยเป็นค่าธรรมเนียมในการ ในการที่จะ ให้กับไม้ไผ่นะแล้วท่านก็ถวายไม้ไผ่กับพระไปนะ
ค่ะ เสียสละส่วนของตัวเองให้
เสียสละ หรือว่าลูกเต้าลูกหลานของญาติพี่น้องต่างๆจะมาขอฝากงานที่กรมป่าไม้นี่ท่านท่านไม่ไม่ทำเด็ดขาดไม่รับ
ไม่รับ ค่ะ
นะท่านบอกว่าให้เป็นไปตามกระบวนการ การพิจารณาเลื่อนย้ายข้าราชการต่างๆก็ต้องเป็นไปตามกฎเกณฑ์ที่ทางราชการกำหนดไว้ทุกประการอันนี้มีมีรายงานชัดเจนในในที่ผมผมผมรวบรวมมาไว้ตรงนี้
ค่ะนี่ก็จะเป็นเอ่อเล่มที่อาจารย์ได้ทำไว้เป็นรวบรวมผลการทำวิจัยทั้งหมดเลย
ครับ ส่วนข้อที่สามที่ผมมองว่าท่านเนี่ยมีโดดเด่นมากหลักธรรมาภิบาลคือท่านเป็นความที่มุ่งมั่นในการทำงาน
ค่ะ ค่ะ
นะ ท่านเนี่ยตั้งแต่บรรจุใหม่ๆเลยเดินป่าเดินเขาเนี่ย ท่านเขียนว่าท่านมักจะเดินป่าในช่วงกลางคืนเพราะว่ามันไม่ร้อน
ค่ะ
ใช้เวลากลางคืนในการเดินเดินทางนะแล้วก็เช้าก็ไปทำงานสบายกว่าไม่ร้อนดวงอาทิตย์
มันเดินทางได้สบายหน่อย ค่ะ
แล้วคนที่ทำงานกับท่านนี้ก็มีบันทึกเขียนไว้เหมือนกันว่าโอ้โหทรหดมาก นะแล้วก็งานที่ท่านทำมากๆก็คืองานของการ ปราบปรามพ่อค้าตัดไม้ไม้เถื่อน
ค่ะ
สมัยนั้นไม่ไม่เหมือนสมัยนี้สมัยนี้จะใช้วิธีการไปบุกรุกพื้นที่และครอบครองพื้นที่ทำรีสอร์ทกันนะหรือว่า ถือครองพื้นที่กันแต่สมัยนั้นเนี่ยงานหนักคืองาน ตัดไม้ทำลายป่า
ค่ะ
ท่านจะคอยปราบปรามและจับจับกุมตลอด บางทีไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะท่านก็ไปไปตลอดมุ่งมั่นมาก สิ่งที่เป็น ชี้ได้อย่างดีก็คือว่า ในตอนที่ท่านเป็นรองอธิบดีกรมป่าไม้นะท่านก็ยังออกไปจับไม้ในป่าร่วมกับลูกน้อง
ค่ะ
บางทีก็นอนพักในป่า นะแม้ทั้งท่านเป็นมะเร็งที่หลอดคอเนี่ยท่านเขียนไม่ท่านพูดไม่ได้ใช้วิธีเขียน
เขียนเอา
แล้วท่านก็ไปทำงานตลอด
ค่ะ
นะนี่คนคนจะยอมรับท่านมาก
ค่ะ
แล้วคุณธรรมอีกด้านหนึ่งไอ้ไอ้ธรรมาภิบาลอีกด้านคือคุณธรรมในในการ ในชีวิตส่วนตัวของท่านเนี่ยท่านจะมี คุณธรรมจริยธรรมกับทั้งลูกน้องผู้ใต้บัญชาแล้วก็ ลูก แล้วก็ภรรยาที่บ้านเป็นอย่างมากนะอันนี้นี้จะเป็นเป็นข้อที่โดดเด่นมากนะครับ
ค่ะ
ผมคงจะคุยรายละเอียดเรื่องคุณธรรมนี้ไม่ไหวเพราะนั้นในเอกสารผมมีอยู่นะครับ
ค่ะแล้วถ้าเกิดผู้ที่สนใจนี่จะมีจะหาซื้อหรือว่ามี อ่านที่ไหนได้บ้างอะคะ
ตอนนี้เดี๋ยวจะให้สถาบันวิจัยเขาโหลดโหลดขึ้น
ขึ้นในเว็บค่ะ
ทางเว็บไซต์แล้วก็ ไปดาวน์โหลดเอาได้นะครับ
ค่ะเราก็ผู้ที่สนใจสามารถเข้าไปอ่านในเล่มนี้ได้
เดี๋ยวท้ายรายการคงจะให้ไม่ได้นะว่ามันมีจะเข้ายังไง
มีทางไหนได้ค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะแล้วอย่างปัจจัยสำคัญนะคะที่เป็นพื้นฐานของการทำงานเกี่ยวกับด้านป่าไม้เนี่ยควรจะมีอะไรบ้างคะ
คือของท่านเองนะที่ท่านมีธรรมาภิบาลเป็นอย่างมากนี่นะครับ ก็เป็นเพราะว่าสาเหตุหลักๆนะฮะ ปัจจัยที่ก่อให้เกิดไอ้สิ่งเหล่านี้ ผมมองว่าอันดับแรกเนี่ยคือการเลี้ยงดูของบิดามารดาท่าน
ค่ะ
พ่อแม่ท่านเนี่ยเป็นคนที่ยึดมั่นในพุทธศาสนาเป็นคนที่ชอบในเรื่องของการที่จะซื่อสัตย์สุจริตอันนี้ก็มีมีหลักฐานเขียนไว้อยู่เหมือนกันนะ
ค่ะ
ท่านก็อบรมเลี้ยงดูเป็นอย่างดีให้ให้ท่านอธิบดีตรีนะมีความมุ่งมั่นในการทำงานรับผิดชอบการทำงาน
ค่ะ
อันนั้นเป็นเป็นสาเหตุหลักอันหนึ่งต่อมาคือว่าการที่ท่านเล่าเรียนมาเนี่ยโดยเฉพาะยิ่งที่โรงเรียนป่าไม้จังหวัดแพร่เนี่ย สมัยนั้นเปิดเรียนเปิดการเรียนการสอนใหม่ๆเนี่ยครูบาอาจารย์เขาเข้มงวดมาก
ค่ะ
ระเบียบต่างๆเนี่ยชัดเจนหมดเพราะนั้นท่านโดน เขาเรียกอะไรนะ
โดนอบรมสั่งสอนโดน
ครับ โดนเคี่ยวเข็นมาอย่างฮะเป็นอย่างมากเลยนะ
เคี่ยวเข็ญค่ะ
เพื่อที่จะให้ออกมาปฏิบัติงานทางป่าไม้เนี่ยได้อย่างมีประสิทธิภาพ อันนี้ผมมองข้อที่สอง
ค่ะ ค่ะ
ข้อที่สามเนี่ยผมมองว่าท่านเนี่ยมีต้นแบบในการทำงานเป็นอย่างดี คือว่า ผู้อำนวยการของท่านเป็นคนแรก แล้วก็เป็นผู้บังคับบัญชาของท่านก็คือท่านชื่อหลวงวิราชวรรณวิทย์
ค่ะ
คนนี้จะเป็นคนที่ ทางป่าไม้ก็ยอมรับว่าเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์สุจริตสูงมาก แล้วก็เป็นคนที่มั่นคงต่อหลักการในทำงานอีกเช่นเดียวกัน
ค่ะ
ท่านได้ต้นแบบตรงนี้มาจากหลวงวิราชวรรณวิทย์เป็นอย่างมากนะครับ อีกข้อหนึ่งที่สำคัญมากคือว่าท่านเป็นคนที่ศรัทธาในพุทธศาสนา นะท่านถ้าไปที่ไหนผ่านวัดผ่านวาท่านจะเข้าไปไหว้ตลอด
ค่ะ
ที่สำคัญเนี่ยท่านนับถือท่านพุทธทาสภิกขุคุณรู้จักไหมที่สวนโมกที่สุราษฎร์ธานี
ค่ะ ค่ะ
สมัยนั้นไปมาลำบากท่านยังเดินทางไปปฏิบัติธรรมที่สวนโมกถึงสองครั้งนะภรรยาท่านเล่าให้ฟัง
อืม ที่สวนโมกข์ ค่ะ
เพราะนั้นท่านได้หลักแนวคิดจากท่านท่านพุทธทาสมาเป็นจุดในการทำงานเยอะ
ค่ะ
แล้วสุดท้ายเนี่ยที่ผมมองคือว่า ท่านมี ธรรมาภิบาลที่ดีนะเพราะว่า ท่านมีครอบครัวที่อบอุ่นนะ ภรรยาท่านเนี่ยจะไม่มาก้าวก่ายในเรื่องการทำงานเลยนะมีหน้าที่ดูแลลูกทั้งบ้านก็ดูไป
ค่ะ
ท่านจะไม่ไปยุ่งเกี่ยวที่กรมป่าไม้
โอเค ค่ะ
ท่านบอกว่าทั้ง ตลอดการแต่งงานเนี่ยท่านมีโอกาสไปที่กรมป่าไม้ครั้งเดียวเพราะท่านอธิบดีตรีสั่งไว้ว่าห้ามไปเด็ดขาดตอนนั้นพอดีแม่ท่านป่วยท่านก็เลยให้ขับรถมารับ
อืม ค่ะ
ฮะอันนี้ก็แต่ว่าในเรื่องความสัมพันธ์ในครอบครัวเนี่ยท่านอธิบดีตรีท่านรับผิดชอบต่อครอบครัวมาก เงินเดือนที่ได้มาเนี่ยท่านไม่เคยเก็บเลย
ค่ะ
ท่านเอาทั้งซองเนี่ยไปให้ภรรยาแล้วก็เขียนบอกว่าได้รับมาเท่าไหร่ค่ากฐินผ้าป่าเท่าไหร่ค่าช่วยงานเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่ท่านทำงี้ตลอดนะ
อ๋อค่ะ ค่ะ
ใครมีสามีอย่างนี้รับรองเจริญแน่นะมีความอบอุ่น
<chuckles> ค่ะ
อันนี้ผมว่าเป็นหลักๆที่ที่ท่านถึงได้ ทำให้ท่านเนี่ย สามารถปฏิบัติงานได้อย่างยึดหลักธรรมาภิบาลได้เป็นอย่างดีนะ
ค่ะ ก็ถือว่าท่านแบบมี กฎเกณฑ์ในชีวิต แล้วก็ปฏิบัติธรรมอย่างถูกต้องทุกอย่าง
ครับ
ค่ะ ส่งผลให้ท่านแบบ เอ่อ มีครอบครัวหรือชีวิตการงานที่ดีขนาดนี้
ครับครับ
ค่ะ ในการวิจัยทั้งหมดอะค่ะอาจารย์ ไม่ทราบว่าอาจารย์ได้ข้อค้นพบอะไรบ้างจากการวิจัยครั้งนี้ค่ะ
ครับผมมองว่า คนที่จะเป็นทำงานป่าไม้เนี่ยคงจะต้องได้รับการฝึกฝนหรือได้รับการปลูกฝังในเรื่องของ ความซื่อสัตย์สุจริตความเข้มแข็งความกล้าหาญความอดทนในการที่มาทำงานเนี่ยแล้วก็
ค่ะ
ต้องปฏิบัติอย่างต่อเนื่องด้วยนะมีเพื่อนร่วมงานที่ที่ดีนะ
ค่ะ
มิฉะนั้นแล้วเดี๋ยวจะมีการไขว้เขวเพราะว่า งานเหล่านี้บางทีมันมีผลประโยชน์ออกมาทำให้ชักจูงใจในการที่จะ ผิดร่องผิดรอยได้
ค่ะ
แล้วผมยังมองว่างานชิ้นนี้ผมอยากจะ นำไปเผยแพร่หรือว่าถ่ายทอดให้กับคนทางป่าไม้เนี่ย ฟังกันเยอะๆนะตอนนี้ผมก็ลงทุนใช้
ค่ะ
งบประมาณจากศูนย์สหวิทยาการศึกษาที่ผมเป็นผอ.อยู่เนี่ยมาพิมพ์ร้อยกว่าเล่มเนี่ยแจกจ่ายไปตามห้องสมุดบ้างหรือจาก
ค่ะ
ไปที่ผู้ที่สนใจนะ
เพื่อเผยแพร่รายละเอียดความเป็นมาของท่าน
ครับเพราะในนี้จะมีรายละเอียดทั้งหมดเลยนะ
ค่ะ
แล้วก็จริงๆอันหนึ่งมันจะมีแผ่นซีดีอยู่ข้างหลังนี่นะที่ผมผมจะใช้ในการสอนนักศึกษาเป็นอย่างมากเลย
ค่ะ ค่ะ
นะตรงเนี้ย ทุกครั้งที่ผมอบรมเข้มที่มสธเนี่ย
ค่ะ
ผมจะ ให้นักศึกษาเนี่ยได้ชมนะซึ่งนักศึกษาก็จะชอบมากว่าเป็นต้นแบบต่างๆที่ดี
ค่ะ
แล้วผมยังมองอีกอันว่า ของป่าไม้เราเนี่ยน่าจะได้มีการศึกษา ท่านอื่นอีกเพราะว่ายังมีคนดีๆอีกเยอะป่าไม้เนี่ยที่น่าจะได้มีการศึกษาแล้วก็ นำมาเผยแพร่ฮะ
เผยแพร่ ค่ะ
เพื่อที่อย่างน้อยสุดนะฮะ เป็นการตอบแทนพระคุณของท่านแล้วก็ให้เป็นต้นแบบกับคนที่ปฏิบัติงานอยู่ในปัจจุบันเนี่ยได้นำไปใช้ปฏิบัตินะหรือว่าศึกษาหรือว่าไปประยุกต์ใช้ให้เหมาะให้เหมาะกับการทำงานของตนนะ
ค่ะ ค่ะ
ฮะ
ค่ะ ในวงการป่าไม้ก็ต้อง เอ่อ ได้ศึกษาเกี่ยวกับประวัติท่านด้วยนะคะ
ครับครับ
ค่ะ สุดท้ายอยากให้อาจารย์ฝากอะไรถึงท่านผู้ชมที่สนใจในงานวิจัยชิ้นนี้หน่อยค่ะ
ครับจริงๆผมว่าผมภูมิใจมากงานวิจัยชิ้นนี้ที่ผมทำนะผมผมใช้เวลานานแล้วก็ตั้งใจมากเลยนะ ผู้ทรงวุฒิที่อ่านก็ก็ค่อนข้างจะชื่นชม เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยถ้าใครสนใจผมว่า ทางสถาบันวิจัยและพัฒนาเนี่ยเขาจะเอาขึ้นเว็บไซต์ทางเป็นอีบุ๊กแล้วก็ซีดีเนี่ยก็จะจะเอาขึ้นอัปโหลดไว้ด้วยนะเพราะฉะนั้นใครสนใจก็เป็นดาวดาวน์โหลดไปชมเอาแล้วกันแล้วถ้ามีอะไรที่จะ
ขึ้นให้ด้วย ค่ะ
ให้ผมอธิบายเพิ่มเติมก็ก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งครับ
ค่ะ ก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจ แล้วก็เป็นประวัติเกียรติประวัติของท่านตรีนะคะที่เราได้ศึกษาแล้วก็เผยแพร่ให้กับผู้ที่สนใจได้ร่วมชมด้วยค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ได้รับข้อมูลกันพอสมควรเลย สำหรับท่านผู้ชมท่านใดสนใจและต้องการที่จะศึกษาต่อในงานวิจัยชิ้นนี้ ก็สามารถติดต่อได้ตามที่อยู่ที่ปรากฏที่หน้าจอเลยค่ะ สำหรับวันนี้ค่ะ ต้องขอขอบคุณอาจารย์ดุสิตมากๆนะคะ ที่ให้เกียรติกับรายการเรา ต้องขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
จัดแถว แต่ต้องจัดตารางเรียนด้วย พร้อมเพรียง แต่ก็ต้องพร้อมเรียน ฝึกอาวุธประจำกาย ก็ต้องติดอาวุธทางปัญญา
จะไกลแค่ไหน
จะไกลแค่ไหน
จะคว้าชัย
มสธ.ที่ไหน เวลาใด ใครก็เรียนได้